สวัสดีครับ
บผม
เจอกับไอ้ใหม่ซอยยิกยิกครับผมเมื่อนี้ แต่ว่าเป็นช่องของนุกเกอร์ <laughs>
มื้อนี้เมียบ่อยู่ครับผมจำเป็นมื้อที่คิดฮอดเมียเลยนี่
โทรหาเมียเมียกะด่า
โทรหาก็บ่ได้
<laughs> บ่แม่นเขาเป็นลักเล่นผู้บ่าวอะ
บ่เป็นหยัง
<laughs>
ถ้าเจอคนที่ดีกว่าเราก็ต้องดีใจนำเขาเพราะว่าเรารักเขา
ครับบอกว่าเล่นเป็นหมู่ไอ้ใหม่ครับผมอยู่ผู้เดียว
เหงา
เหงาแน่นอนล่ะอยู่ผู้เดียว
เหงาเบิดปีเบิดชาติมึงนี่
ไอ้ใหม่น่าสิเหงาจักหน่อยครับเพราะว่าผมเมียคิดว่าบ่มาล่ะมื้อนี้มันหนาว
เอาเขาก็ไปแต่เขาลูกก็อยู่กับเราอยู่บ่ซีเรียส
คนคิดฮอดเขาโทรหาเมีย 2-3 รอบโทรมาเฮ็ดหยังก็ว่า
โทรกับคนคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียก็ธรรมดา
อืม
ก็
โอ้หวัดดีหวัดดีคนเขามาเบิ่งใหม่ครับผมหวัดดีอีกรอบ
สวัสดีครับ เดี๋ยวๆนุกเกอร์เดี๋ยวผมนุกเกอร์เว้าจักขาจักสองคำเด้อผมไปเบิ่งปิ้งก่อน
โอเค
มันสิไหม้
เพราะว่าไอ้ไม้ซื้อใส่มาย่างครับมื้อนี้
ย่างสู่นุกเกอร์กินครับ
โอ้ยหนาวคักเด้อครับ
แซ่บๆนำกัน
เมื่อคืนนี่ต่ำสุด13องศาครับอยู่บ้านโอ้
แม่นอยู่มื้อนี้ก็13อีกนุกเกอร์เบิ่งอันนั้นล่ะ
ยอด มื้อนี้ก็แบบ
มื้อนี้ก็สิหนาวอีกอยู่
ต่ำสุดก็13เหมือนกันครับมื้อนี้ หนาวหนาวครับ หาแนวแก้หนาวอยู่ครับ เม่นคอมเมนต์มาแน่ครับผมคุยผู้เดียวบ่เป็นจังว่าผมเอิ้นไอ้ใหม่มา <laughs> นั่งอยู่นำผมนี่มันยังได้ถามกันไปถามกันมา
โอ้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ก็ได้ครับ
ใส่บ่ จะแซ่บขนาดปะ
ย่าง ใส่โอ้เหลียงเติมๆครับผมนี่ แต่เบิ่งในคลิปไอ้ใหม่ครับผม
แซ่บแซ่บปะ
ไอ้ใหม่อยากถ่ายคลิปก็ถ่ายเลยเด้อ
บ่เป็นหยังครับเขาเข้าใจ
พอดี มีคลิปเด็ดอยู่ครับคลิปไอ้ใหม่แต่ว่าไอ้ใหม่สิปล่อยตอนไหนไหม
ตอนที่ ได้ค่าเจ้าโอนเงินค่าเกมมาให้ฮะ
โอ้เขา ค่าโฆษณาครับผม
ค่าโฆษณา
คลิปเด็ดครับผม แบบ บ่มีง่ายครับคลิปแบบนี้
แมน
ครับผม ให้ไอ้ใหม่ลงรูปไว้ก่อนบ่ให้ลงรูปไว้ให้เบิ่ง
พอดี ได้พอดี
ลงรูปลงหยังไว้ให้เบิ่ง
ไอ้ไมค์กับผมนี่มีคนมาจ้างเนาะ บอกแบบสิริพรนี่บอกแบบแปลน
แปลนๆ <laughs> ยังเล่นมุกนี่คือบ่มีคนเม่นเลย
อัน มีคนมาจ้างให้ ถ่ายโฆษณาเว็บเกมเนาะจริงๆไอ้ไมค์ก็บ่ได้อยากรับดอกก็ตรงๆซะแต่ว่า ไอ้ไมค์ก็ได้ค่านมลูกเนาะเฮาก็เฮ็ดจังไดเนาะเฮาก็ต้องรับเพื่อเงิน
ครับผม
นั่นล่ะสรุปแล้วก็เพื่อเงินแหละเพื่อว่า แต่ก่อนมันก็พออยู่พอกินอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีลูกสองมาก็ต้องรับโฆษณา การพนันเนาะเอาตรงๆเลยล่ะมันก็มีหลายคนอยู่ที่รับ
ก็ เรียนก็เรียนพอประมาณครับผม คำขึ้นว่า
บ่เฮาก็แค่ ลงไผสิเล่นบ่เล่นมันก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ทุกคนแต่ก็อย่าไปเล่นเถาะการพนันมันก็บ่ดีดอกเนาะ
แล้วแต่เขา เสียงภาพปกติบ่ครับบ่ทันละมีคนเม่นจักคนเลย
แม่นบ่
แม่น
มันเกิดตั้งกล้องมันจะเอียงๆเด้อผมว่าเออนี่ใครแน่
เออ ตรงๆ
เดี๋ยวผมไปเมืองซะว่าเสียงดีบ่ดี หนาวเนาะ
บ่มีคนเม่นเนี่ยนะไอ้แม่ลองเม่นมึงกันนะ
ตอนนี้อยู่ที่อีสานเนาะเดี๋ยวจะให้เมือง องศาก่อน
22ขนาด
21 21
21องศาครับผมขนาดทันละ เด็กปานใดเด้อนี่
เออหนาวแล้วนะ เอานะโอ้ชัดเสียงชัดเจ้า
ลองเม่นมึงกันได้ไหม อ๋อคือคอมเมนต์บ่ได้บ่แม่นเราบ่ได้เปิดคอมเมนต์บ่
<laughs> เออ นุกเกอร์ว่าเปิดคอมเมนต์ได้นี่
ผมขอไล่ใหม่เด้อครับ ลองเข้าใหม่กันนะ ลองเข้าไปในช่องก่อน โอ
แมน้
ยไม่ โอ้ย
ก็มึงนั่นแหละเอ็ดเอง
โอเคครับจำพอคนคอมเมนต์เดี๋ยวผม ออกไป เป็น ไล่ใหม่ดีกว่าครับเพราะว่าอันทันละโดนมาได้
นี่ยัง